เลือกภาพประกอบสไลด์ยังไงให้เข้าถึงใจคนฟังค่ะ ตอนนี้จะมาคุยกันเรื่องรูปก่อนนะคะ รูปสำคัญมากๆเลย แล้วหลังๆเนี่ยคนก็บอกเลยว่าการเลือกรูปดีๆเนี่ยมีข้อระวังอยู่ สองสาม เรื่อง อย่างแรกคือรู้ไว้เสมอเลยนะคะว่าในหนึ่งหน้านะคะ รูปน้อยดีกว่ารูปเยอะนะคะ อย่าคิดว่าโอ้โห ฉันมีกิจกรรมเยอะเลย ฉันต้องการให้ทุกคนเห็นกิจกรรมของฉันนะคะ ฉันก็จะทำเป็นแบบ หก รูปใน หนึ่ง สไลด์เลย เมื่อขนาดของรูปมันเล็ก มันจะทำให้ภาพที่เห็นมันไม่มี Impact เลือกรูปเดียวแต่ Impact มากๆ แล้วเอารูปนั้นมาเป็นรูปไฮไลท์ เอามาเป็นฮีโร่ และอันอื่นไม่จำเป็นไม่ต้องใส่เลยค่ะ เมื่อรูปสวยๆเพียงรูปเดียว มันจะสามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกและความ Impact ของการนำเสนอนั้นได้ดีกว่า การเลือกรูปอีกแบบหนึ่งก็คือเวลาดูนะคะ ให้ดู resolution เวลาเราดาวน์โหลดรูปนะคะ ออกมาจาก Google หรือว่าในฟรีเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ให้เราเลือกที่ quality หรือ resolution ของภาพ ให้เลือกให้มันใหญ่ๆไว้ก่อนนะ เลือกไปที่ large เลย เพราะเวลาเราเลือกรูปมาตอนที่เราเห็นอยู่ในคอมมันก็โอเคเนาะ แต่พอมันเอามาขยายใหญ่ มันแตกค่ะ พอมันแตกก็มันดูไม่ professional เลยถ้าเราเลือก resolution ใหญ่ๆ ภาพมันจะคมกริบเลย มันจะดู formal แล้วมันก็จะดู professional มากๆเลย นี่คือการเลือกรูป อีกแบบหนึ่งก็คือเวลาเราเลือกรูปนะคะ ดูด้วย direction ของรูป อย่างเช่น รูปเป็นเด็กผู้หญิงเดินมาทางนี้ หรือรูปเป็นเด็กผู้หญิงเดินมาทางนี้ ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้เราดูด้วยว่าการใช้ angle ของรูป ทิศทางของรูปเป็นยังไง คนกำลังจะเดินออกไปจาก สมมุติเรานั่งอยู่ในเฟรมถูกไหมคะเป็นรูปภาพของคนกำลังเดินเลาะหาดทรายออกจากเฟรม หรือจะเป็นรูปของคนที่เดินเข้ามาในเฟรม ทุกๆ direction ทุกๆ องค์ประกอบของรูปกำลังส่ง signal บางอย่าง ใน message ที่เราให้ในหนึ่งหน้า เพราะฉะนั้นการเลือก direction ของรูปก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้บางครั้งเราใช้รูปที่จะอธิบาย แล้วเราอาจจะมีเป็น headline หรือมีคำพูดอะไรที่อยากจะพูดนะคะ แล้วเราก็ไม่อยากจะไปตัดตัดไอ้ภาพนั้นเพราะภาพมันสวยมากเลยนะคะ แบบให้ภาพมันยังยังมีอยู่เป็น background ทำยังไงนะคะ เราสามารถเอาคำพูดซึ่งต้องเป็นคำพูดนะคะ เป็นประโยคนะคะ ไม่ใช่บทความนะ เอารูปเป็น background ได้ และเราก็เอาสิ่งที่เราต้องการจะพูดเป็น headline เนี่ยนะคะ เขียนตัวใหญ่นิดนึง และทำข้างหลังให้มันทึบ หรือว่าทำเป็น transparent หรือโปร่งแสง สิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณเอาตัวหนังสือใส่บนอยู่บนภาพอื่นนะคะ make sure ว่าคนจะต้องอ่านหนังสือชัดมากกว่าภาพที่เห็น เพราะฉะนั้นคำพูดที่เราจะพูดต้องสำคัญกว่าภาพ แต่ภาพก็ยังต้องเห็นอยู่ เทคนิคก็คือทำให้มันทึบหรือทำให้มันโปร่งแสง สุดท้ายแล้วนะคะ การเลือกรูปนะคะ ให้คิดถึงคนฟังกลับไปคิดว่าเราต้องการให้คนฟังรู้สึกยังไงกับหน้าหน้านี้หรือคอนเทนต์ที่เราหรือในคอนเทนต์ที่เรากำลังจะนำเสนอ เวลาเราเลือกรูปนะคะ ให้เลือกรูปที่สามารถแสดงออกถึง emotional ที่คนดูดูแล้วมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างกับภาพภาพนั้น เมื่อภาพสร้าง impact ได้ มันจะทำให้ทั้ง presentation ของคุณดูมืออาชีพ professional แล้วก็ memorable คือจดจำง่ายค่ะ